สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างโต้งโซล่าเซลล์จังหวัดเลยนะครับ ก็ ห่างหายไปนานเกือบเกือบสามอาทิตย์เลยที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ไม่ได้ลงคลิปไป ก็เนื่องด้วยจากมีงาน มีงานประกอบนะครับ ประกอบส่งช่าง และก็ส่งลูกค้าในบางส่วน เลยทำให้ไม่ได้ลงคลิปการติดตั้งเลย <laughs> แล้วก็มี มีคลิป ของงานติดตั้งของลูกค้านะครับ วันนี้ผมจะ ลงคลิปให้ดูสำหรับงานติดตั้งของลูกค้าที่สั่งจากทางร้านแล้วก็เอาไปติดตั้งเองนะครับ เอาไปติดตั้งเองในบางส่วนนะ ส่วนที่ผมไปติดตั้งให้ก็ยังรับงานเหมือนเดิม แต่ว่าช่วงนี้ก็คือยังไม่ได้ทำคลิปลงนะครับ ก็คือจะ พอดีประกอบงานของลูกค้าเสร็จวันนี้ว่างๆก็เลยก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆชาวแฟนเพจ YouTube ของช่องโซล่าเซลล์เพื่อการเกษตรยุค สี่จุดศูนย์ ของผมเนี่ยได้ได้ชมกันว่างานที่ลูกค้าเอาไปติดตั้งเนี่ยเป็นแบบไหนยังไง วันนี้ผมก็จะมา เป็นคลิปนะครับ เป็นคลิปของปั๊มไดโว่ปั๊มไดโว่ปั๊มไดโว่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ทั้งรุ่นท่อออกสามนิ้ว แล้วก็ทั้งรุ่นท่อออกสองนิ้วนะครับ เป็นสองรุ่นนะ วันนี้ผมจะ นำคลิปนำคลิปตัวเนี้ยที่ลูกค้าส่งมาให้ผมเนี่ยใส่ลงไปใส่ลงไปใน ใน YouTube ใน YouTube ช่องของผมก็คือ หลังจากนี้นี่แหละ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันว่าเป็นคลิป แบบไหนยังไงลูกค้าส่งมาให้ดูว่าน้ำของปั๊มไดโว่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ยที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์กันทั่วไปเนี่ยสามร้อยสี่สิบวัตต์ถึงสี่ร้อยวัตต์เนี่ยใช้ สามถึงสี่ แผงเนี่ยน้ำออกเป็นยังไงแบบไหนนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะ พาไปชมนะพาไปชม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวไปชมคลิปของลูกค้ากันเลย ก็ความยาวแต่ละคลิปก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีนะครับ ไม่ได้ยาวมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
สี่โมงห้าสิบสองนะครับสี่โมงห้าโมง ใช้แผง สามร้อยสี่สิบวัตต์ สี่แผง อนุกรม อันนี้เป็นท่อสามนิ้วนะครับ พุ่งแบบนี้เลย เปิดนานไม่ได้ครับหมดสระเนี่ย ปั๊มเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งแรงครับปั๊มไดโว่จุ่ม
มีหลายงานอยู่คง ตอนนี้มันไหลบ่เท่ากับเรามันถือว่า
เอาให้ลองเบิ่งแล้วเนาะพ่อ นี่ขนาดสองนิ้วแล้วไปเบิ่งตัวสามนิ้วบัดนี้
เต็มเลยให้หน้าเหรอ
แหม
ว่าให้มา
เตรียมให้น้าเหรอ เบิดเดียวเนาะ
เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> หลังจากการรับชมไป ก็อันนี้เป็นงานประกอบนะครับ แล้วก็ส่งไปให้ทางลูกค้าแล้วก็ทางช่างนะครับ ในการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก็ตามคลิปที่เห็นเลย ก็มีประมาณ สามสี่ คลิป ห้า คลิปอ่า สามสี่ ห้า คลิปประมาณนี้นะครับ ที่ลูกค้าส่งมาให้ ก็เป็นทั้งของปีที่แล้วแล้วก็ของล่าสุดนะครับ ที่ผมลงไป ก็คะๆกันคะๆกันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นว่าการทำงานของปั๊มไดโว่เนี่ย เป็นแบบไหน บางคนยังไม่เข้าใจนะครับว่าปั๊มไดโว่เนี่ยเอาไป ไปสูบน้ำแบบไหน ทำการเกษตรแบบไหนได้ นะครับไดโว่ก็จะส่วนมากก็คือคล้ายๆกับหอยโข่งนะครับ เป็นก้นไดโว่เนี่ยก้นของมันเนี่ยจะคล้ายๆหอยโข่ง ตัวนี้ก็สามารถดูดน้ำแล้วก็สามารถดันน้ำ ดันน้ำในแนวราบนะครับ ไปได้ไกลเลย ก็มีทั้งรุ่น สอง นิ้วและ สาม นิ้วท่อออกนะครับ ก็ตามคลิปที่เห็นไปนะครับ ก็ ส่วนมากก็คนจะไม่ค่อยนิยม เพราะว่าหนึ่งก็เนื่องด้วยไม่เคยใช้ มันไม่เหมือนหอยโข่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็ได้แนะนำไปแล้วว่าไดโว่เนี่ยจะเหมาะสำหรับสำหรับนะครับสำหรับสูบน้ำจากคลองหรือสระ หรือสระกักเก็บน้ำนะครับที่มีอยู่สูบเพื่อจะระบายน้ำจากสระหรือคลองเนี่ยไปในในพื้นที่ทำการเกษตรต่างๆนะครับ ก็คือ ในพื้นที่ไร่นาอาจจะของเราเนี่ยใกล้คลองชลประทานนะครับที่ที่มีคลองยาวๆ ตัวเนี้ยเราใช้ไดโว่ตัวเนี้ยจุ่มแล้วก็มัดใส่แกลลอนน้ำก็ได้ หรือจะทำเป็นไม้ไม้ขั้นล็อกแล้วก็ทำไดโว่ล็อกไว้นะครับ ตัวนี้ก็ได้สูบน้ำสามารถเคลื่อนย้ายได้ สูบน้ำกลางวันเสร็จเคลื่อนย้ายกลับบ้านได้ ในส่วนนี้จะสะดวกสบายกว่าหอยโข่งนะครับ แต่ถามว่าถ้าจะเอาไปอัดสปริงเกอร์เนี่ยแนะนำไหม อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าการอัดสปริงเกอร์ของปั๊มไดโว่เนี่ยมันมันเป็นหอยโข่งก็จริง แต่ว่าจานใบพัดเนี่ยมันดูเนี่ยมันเล็ก มันไม่เหมือนพวกหน้าจานของหอยโข่งที่สามารถดูดและอัดเป็นแรงดันได้ เพื่อจะทำให้สปริงเกอร์ได้หลาย ๆ หัว การทำงานก็ต่างกันประมาณนี้นะครับสำหรับหอยโข่งกับไดโว่ ถ้าใครที่ เน้นปริมาณน้ำเยอะๆสูบมีคลองชลประทานหรือมีสระกักเก็บน้ำที่น้ำไม่แห้งเนี่ยเราเอาไดโว่ไปดูดแล้วก็ใส่พื้นที่ทำการเกษตรเราได้เลย ตัวนี้จะได้ปริมาณน้ำมาก น้ำมากนะครับค่อนข้างมาก ตัวนี้ก็เป็นคล้ายๆปั๊มปั๊มบนบกเนาะปั๊มบนบกตื้นๆไม่ได้หย่อนลึกครับในส่วนนี้นะถ้าใครอยากเจาะอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวของไดโว่หรือหอยโข่งอะไรเงี้ยก็ให้แอดไลน์ผมมาแล้วกันเดี๋ยวผมจะทิ้ง คิว อาร์ Code ไลน์ไว้ให้นะครับเพื่อจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็บางทีก็ถ้าโทรมาก็อาจจะไม่ได้รับสายนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นบางสายนะเป็นบางสายบางทีผมก็ติดงานประจำอยู่ก็เลยไม่ไม่ได้ รับสายทั้งหมดแต่ก็พยายามโทรกลับนะครับโทรกลับเกือบทุกสายนะที่ที่ไล่ๆดูของแต่ละวันนะครับ โอเคก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยว มันหน้ามีคลิปอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวผมจะลงในช่องนี้ให้ดูนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆเกี่ยวกับ ปั๊มน้ำเพื่อการเกษตรและก็ระบบงาน off grid on grid ทั้งหลายนะครับที่ได้ทำไป สำหรับใครที่สนใจงานก็ติดต่อได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ